ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต หนึ่ง มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน เจ็ดสิบสอง โรงเรียน มีนักเรียน สามหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสาม คน รายงานผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะที่สอง ที่เกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่ สี่ โครงการหลักดังนี้ หนึ่ง โครงการพาน้องกลับมาเรียน นักเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต หนึ่ง จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก คน ที่ตกหล่น ได้รับการติดตามและพบตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบหก คน จำแนกเป็น นักเรียนที่กลับเข้าเรียนในระบบการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน คิดเป็น แปดสิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และขอความช่วยเหลือส่งต่อหน่วยงานอื่น จำนวน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต หนึ่ง ดำเนินการโดยการแต่งตั้งคณะทำงานดำเนินงานระดับสำนักงานเขตพื้นที่และระดับโรงเรียน จัดประชุมชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่บุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหารโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความตระหนักในการติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และประสานให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่ต้องพัฒนาส่งต่อจำนวน เก้า คนให้แล้วเสร็จภายใน ยี่สิบ วัน สอง โครงการโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต หนึ่ง มีโรงเรียนคุณภาพจำนวน สิบ โรงเรียน โรงเรียนเครือข่ายจำนวน สิบแปด โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต หนึ่ง ตระหนักถึงความสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพชุมชน และการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อให้การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล จึงได้จัดทำโครงการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับโรงเรียนคุณภาพให้กับผู้บริหารโรงเรียน สามารถขยายผลสู่ครูผู้สอน คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง นักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งนี้ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ โรงเรียนคุณภาพและเครือข่ายด้วย สี่ โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการสถานศึกษาน่าอยู่อุ่นใจปลอดภัย กายภาพสู่คุณภาพ พัฒนาและขับเคลื่อน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เอ็ม โอ อี Safety Platform พาน้องกลับมาเรียน สนับสนุนรถยนต์และงบประมาณ สอง โครงการสร้างนิสัยใฝ่ดีมีคุณธรรม ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม องค์กรคุณธรรม สร้างคนดีให้แผ่นดิน สาม โครงการรากฐานการเรียนรู้สู่ผู้เรียน พัฒนาขับเคลื่อน Active Learning Learning of Recovery และ Competency Based และ สี่ เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้พัฒนาและขับเคลื่อน Learning by Group Area Based Platform เพื่อการเรียนรู้การบริหารการศึกษาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สาม โครงการความปลอดภัยในสถานศึกษา เอ็ม โอ อี Safety Center สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การสร้างการรับรู้ มีการขยายผลการสร้างการรับรู้ให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายตามโครงการ โดยการสร้างความเข้าใจการใช้ เอ็ม โอ อี Safety Center Platform ด้วยการจัดประชุมชี้แจงแนวทางการบริหารจัดการระบบมาตรฐานความปลอดภัยกับทุกโรงเรียนในสังกัด มีการมอบหมายงานเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบระบบมาตรฐานความปลอดภัยของทุกโรงเรียน และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์ความปลอดภัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา สอง การเข้าถึงเข้าใจ เอ็ม โอ อี Safety Center โดยการอบรมเชิงปฏิบัติการ ระบบมาตรฐานความปลอดภัยสถานศึกษา เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจให้ทุกโรงเรียนในสังกัด เข้าถึง เอ็ม โอ อี Safety Center มากขึ้น รวมถึงนโยบายเพื่อพัฒนาระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง และจัดกิจกรรมให้ทุกโรงเรียนร่วมสร้างแผนความปลอดภัยสถานศึกษา เพื่อให้ทุกโรงเรียนมีแนวทางนำกลับไปพัฒนาและดำเนินการเป็นของแต่ละโรงเรียน สี่ แก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดสมุทรปราการ มีครูลงทะเบียนผ่านระบบเข้าร่วมมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สร้างโอกาสใหม่ให้ครูไทย จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบหก คน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง จำนวน สี่สิบสาม คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง ได้แต่งตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสมุทรปราการ จำกัด ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของสหกรณ์ออมทรัพย์ให้ต่ำลงไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ และอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้สอดคล้องกับสินเชื่อที่มีอัตราความเสี่ยงต่ำ สี่จุดห้าถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ โครงการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต หนึ่ง ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และมุ่งมั่นในการดำเนินงานอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของผู้บริหารโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน เพื่อเป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือ ความปลอดภัยทั้งกายใจของนักเรียน โอกาสเรียนที่มีคุณภาพของนักเรียนทุกคน บริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณทุกท่าน